กลับมาพูดคุยกันในรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพในช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใครๆหลายคนติดตามดูแล้วก็ชอบมากเลยค่ะพี่ตั้ม
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราจะนำเอาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของกิฟฟารีนมาพูดคุยกันนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ น้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเป้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเป้วันนี้เราพูดคุยกันถึงแบบหลาย ๆ เรื่องเลยนะนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้น้องเป้มีผลิตภัณฑ์มองแล้วเห็นมีหลายตัวมาก ๆจะเอามาแนะนำเรานะคะอืม
ค่ะ แน่นอน ค่ะ
ไม่ให้เสียเวลาเชิญเลยครับ
ค่ะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้
อ่า
ครับ
เราจะเก็บมันไว้หรือปล่อยมันทิ้งไปดี
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเป้ขอบอกเลยค่ะว่าจุลินทรีย์มันมีเหมือนเขาเรียกว่าเวลาเราอ่านการ์ตูนมันจะมีฝั่งดีกับฝั่งร้าย
โอ้โห นะครับ
พี่มดเนี่ยค่ะมีหลายตัวฝั่ง
เป็นตลอด
มีสีขาวกับสีดำฝั่งดีกับฝั่ง
ใช่
เออฝั่งดำเยอะมาก
ร้ายครับ
ฝั่งดำเยอะมากใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าฝั่งที่ดีเนี่ยนะคะ จุลินทรีย์ที่ดีมันก็จะช่วยให้เหมือนระบบย่อยของเราทำงานเป็นปกติ
ค่ะ
อืม
อ่าค่ะ
มากขึ้น ต่อสู้กับเชื้อโรคหรือ
ครับ
อืม
จุลินทรีย์ที่ไม่ดีได้ดีขึ้น
อ่า
ครับ
นะคะเมื่อกี้เราคงได้รับคำตอบจากคุณหมอไปแล้ว
ค่ะ ใช่
ครับใช่
ว่าเราจะเก็บตัวไหนไว้แล้ว
ค่ะ อ่
อ่า
เอา
า
เราเริ่มรู้จักมากขึ้นละครับ
ตัวไหนกำจัดทิ้งไปดี
ค่ะ
ผม
ค่ะ วันนี้เป้มีอาหารของจุลินทรีย์มาฝาก
ครับ
เป็นอาหารนะเมื่อกี้คุณหมอบอกเราแล้วว่ามันมีทางเลือกสองอย่างสามอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
หนึ่งคือรับจุลินทรีย์เข้าไปเลย
อ๋อ
อืม
สองรับอาหาร
อาหารให้
และสาม
ค่ะ
จุลินทรีย์
รับทั้งสองอย่าง
อื
อ่า
อ่าแต่วันนี้ที่น้องเป้เอามาให้เราเนี่ยคือ
ม อาหารของจุลินทรีย์ที่ดี
อาหารอ่าอาหารของ
ใช่
ครับ
จุลินทรีย์ค่ะ
นะคะ ซึ่งอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยมันมักจะมีชื่อเรียกที่แบบค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง อย่างเช่นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์
อืมอืมอืม
กาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์
โอเค
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
ค่ะ โอลิโกฟรุกโตสคุณผู้ชมฟังไปก็อาจจะจับได้นิดหน่อยแล้วค่ะว่า
ครับ
อ่า
ครับ
อ่ามัน
เอาแบบคุ้นๆ
ชื่อคุ้นๆครับ
คุ้นๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่มีไอ้เจ้าอาหารของจุลินทรีย์เนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ
โตโตลายลายๆทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่
อ่ามีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกอ่าตัวนี้ดีกว่าค่ะอินูลิน
ครับ อินูลิน
อืม
นี่เลยกล่องสีเขียวตรงด้านหน้าครับ
ชื่อแปลกๆอินูลินคืออะไรคะ
อินูลินเป็นชื่อของสารที่สกัดออกมา
อืม
จากธรรมชาติ
ครับ สาร
อืม
จากธรรมชาติ
ค่ะซึ่งเขาจะมีเนี่ยแหละค่ะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์
ครับ อือหือ
กาแลคโต
มีเลย
อ่า
โตโตลายลาย
ครบเลย
โตโต
ครับ
อ่า
ลายๆนะคะเป็นอาหารของจุลินทรีย์อย่างดีนะคะเขาสกัดมาจากพืชผักธรรมชาติ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ในเห็ดก็มี ใน
ครับ
อ๋อ
กล้วยก็มี ในกระเทียม หัวหอม
อืม
อ่
ครับ
ก็มี
าคือสกัดในส่วนที่เป็นอาหารเนี่ยมาโดยเฉพาะ
ใช่
มารวมไว้ในนี้เลย
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ของเราเนี่ยสกัดมาจากเหมือนที่รูปอยู่ที่
ค่ะ
รูปข้างหน้านะครับ
หน้ากล่องค่ะหัวชิโคริ
หัวชิคโคริ
หัวชิโคริ
อ่
อ่
ครับผม
า
า
ไม่ใช่กิโยมินะคะ
<laughs> ชื่อว่าชิโค
ชิคโคริ
ชิโคริ
ริครับ
มาเป็นเป็นหัวของมันนะ
ค่ะ
ครับ
นะ
อ่า
ครับ
คะ อืม
ซึ่งในนี้นะคะเราก็เอ่อ เราสามารถรับประทานเข้าไปได้ทุกวันเหมือนทานเป็น
ครับ
อืมเพราะมันมาจากพืชอยู่แล้วไง
อาหาร
อืม
เหมือนเหมือนเราทานพืชอะเหมือน
ใช่
ครับ
ทานผัก
ใช่
ครับ
ค่ะเขาอยู่
ครับ
ถูกไหมคะ
ในรูปแบบของผงค่ะ
เป็นผง ครับ
อืม
อ๋อเป็น
ผม
แล้วเราก็
ผงแบบว่าต้องชงเหรอน้องเป้
เราเอามาโรยอาหาร
อ๋อเห
เราเอามาปรุงรส
อืม
รอ
อาหารก็ได้
ทานพร้อมอาหารที่เราทานนี่แหละอาหารคาวที่เราทานเนี่ยเอามา
ใช่
โรยเหมือนเป็นท็อปปิ้งอย่างเงี้ยเหรอ
ผสมสัก
ใช่เหมือนโรยพริก
เออ
เออ
จะโรยพริกไทยอะไรอย่างงี้ก็ได้
แต่เปลี่ยนมาเป็นโรยอันนี้แทน
อ๋อ
ใช่
อ่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
พอทานเข้าไปนะคะ มันก็จะเคลื่อนตัวผ่านกระเพาะไปที่ลำไส้เมื่อ
ครับ
ค่ะ
มันโดนย่อยแล้วปุ๊บ มันไปถึงลำไส้
ครับ
ตรงนั้นมีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่เยอะ
อ่า
ครับ
นะคะ มันก็กลายไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่ดี
ครับ
อื
ในลำไส้นั่นเอง
อา
ม จุลินทรีย์มีอาหารจุลินทรีย์ก็แข็งแรง
ครับ
ค่ะใช่
นะคะอ่า
พอพอมีจุลินทรีย์แข็งแรงดีในลำไส้ปุ๊บ ลำไส้เราก็จะแข็งแรง
ร่างกายก็แข็งแรง
ครับ
ใช่
อืม เป็นอย่างงี้
นี่เป็นระบบ
เออ
นี่เอง
ระบบไป
ครับผม
นะคะ
ค่ะทานได้เยอะไหมน้องเป้ฉีกซองกรอกปากเลยได้ไหม
<chuckles>
ได้ แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆ
ได้จริงปะ
แนะนำให้โรยพร้อมอาหารดีกว่า
ทานกับอาหารดีกว่ารสชาติจะ
อ๋
นะคะไม่งั้น
ดีใช่
อ
ก็จะแบบแสบคอติดคอไป
ไหมครับ
เอ
อื
รสชาติ
อ
ม
อาจจะอร่อยขึ้นเมื่อกินพร้อมอาหาร
อา
ชงน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้ได้ไหมคะ
ได้แต่ว่ารสชาติจะอร่อยขึ้นเมื่อกินพร้อมกับอาหาร
อืม
ครับ คือแนะนำ
อาหารทุกอย่างใช่ไหม
อาหารแบบอาหารอาหารคาวอ่ะที่เราทานอย่างเงี้ย
แนะนำ
เท
ค่ะ
ครับ
ใส่แกงเผ็ดอย่างนี้ก็ได้
ต้มยำกุ้ง
ได้ ค่ะ
ทานใส่แกงที่ราดข้าวมาก็ได้อา
ได้
อย่างงี้แนะนำมากกว่า
แต่ต้องบอกคนข้างๆนะว่ามันเป็นอินูลิน
ใช่
ครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวหาว่าวางยา
อ๋อ
<chuckles> มันสีขาว
ใส่ยาอะไรอ่ะ
ๆ ใช่ไหมครับ
นี่จุลินทรีย์ภาคร้ายภาคสีดำเริ่มทำงาน
เออ แบบภาคร้ายเริ่มทำงาน
<chuckles> แล้วทานเยอะแค่ไหนครับต่อวัน วันหนึ่งซองหนึ่งพอไหม
ก็
หรือต้องทุกมื้อครับ
เอ่อหนึ่งถึงสองซองก็ได้
หนึ่งถึงสอง ซองได้
อืม
นะคะวันหนึ่งหนึ่งซองถามว่าพอไหมพอ
ครับ พอครับ
อืม
นะคะบางคนเอ่อถ้าระบบภูมิต้านทานของร่างกายไม่แข็ง
ครับ
ค่ะ
แรง ท้องเสียบ่อยๆ ท้องผูกบ่อยๆ
ครับ
ก็ทานสองซองต่อวัน ก็ถือว่ายัง
อืม
อ
ได้อยู่
ครั
ืมน่า
นะคะ
บครับหนึ่งถึงสอง
สนใจนะเป็นทางเลือก
ซองต่อวันอืม รับ
อ่า
ค่ะ
ประทานไม่ยาก
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้แล้ว
ครับ
ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถทานได้ทุกวันอีกหนึ่งตัว
ครับผม
คือ
คือคลอโรฟิลซีโอ
คลอโรฟิลล์ ซี โอ นี่อยู่ด้านนี้
ค่ะ
อันนี้ชอบมากเลย
เลย
ชอบมาก
ครับผม
ค่ะ
นะ
เป็นที่ขายดีเทน้ำเทท่าของกิฟฟารีน
ทานง่ายครับ
ค่ะ
นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของคลอโรฟิลิน
ผม
อืม
นะคะมันก็เป็นญาติกับคลอโรฟิลเนี่ยแหละ
ครับผม ครับ
นะคะเอาออกแบบมาให้ช่วยในการเหมือนช่วยขับสารพิษ
อืม
ครับ
ออกจากร่างกายได้ดีขึ้น
อืม ดีท็อกซ์
อืม
ดีท็อกซ์
อ่า
ครับ
อ่ะ
ขับสารพิษดีท็อกซ์ร่างกายค่ะ
อ่าก็เขาจะเขาจะช่วยให้ลำไส้
อืม
กำจัดสารพิษดีขึ้นเพราะว่า
ครับ
อืม
มีจุลินทรีย์ที่ดีเยอะขึ้นนั่นเอง
อ๋อ
ครับอืม
อันนี้คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์เหมือนกันหรือเปล่าคะน้องเป้
เอ่อเจ้าตัวคลอโรฟิลคลอโรฟิลินไม่ได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้มีแค่คลอโรฟิลินอย่างเดียว
อ่
ครับ
นะคะไม่เหมือนในท้องตลาดทั่วไป
า
ครับ
นะ
ค่ะ
เพราะเรายังใส่อาหารของจุลินทรีย์เข้าไป
อ๋
อืม ครับผม
อย่างตัวโอลิโกฟรุกโตส
อ อ่
ครับ
เราก็ใส่เข้าไป
า
มีอยู่ในนี้ด้วยอยู่ใน
ค่ะ
ใช่
คลอโรฟิลล์ ซีโอ
อืม
ด้วยครับ
ใช่แล้วก็ C ก็คือวิตามิน C
อ่
ครับ
นะคะ O ก็คือโอลิโกฟรุกโตสนี่แหละ
า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ โอเคครับ
นะคะแล้วเรายังมีสารสกัดจากพวกแอปเปิล
ค่ะ กลิ่นแอปเปิลหอมมากอร่อย
อืม จะได้หอมมีกลิ่นหอมด้วย
ใช่ ใช่
เออ
มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ค่ะ
ครับ
มันเป็นผงถูกไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
วิธีการคือยังไงคะน้องเป้
ก็ละลายน้ำ ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ใส่เข้าไปในอาหารเหมือนอินูลินก็ได้ แต่จะรสชาติดีกว่าถ้าเรากินเป็นแบบน้ำ
เออส่วนใหญ่เห็นเขากินแบบน้ำคลอโรฟิลกันนะ
อืม
ใช่
มันต้องผสมในน้ำเย็น
ครับ
น้ำน้ำเย็นน้ำธรรมดาแช่ตู้เย็นก็ได้
แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
ปริมาณน้ำล่ะคะลิตรหนึ่งพอไหมลิตร
อืม
อ่าหนึ่งจุดห้า
ครึ่ง
ลิตร
หนึ่งจุดห้าลิตรถ้าน้อยกว่านั้นน่ะ
ขวดใหญ่ ก็ได้มันจะเข้มข้น
มันจะเข้มข้นขึ้น
อ
ขึ้น
ื
หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อหนึ่งซอง
ม
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้บางคนก็
โอ้โหผสมได้เยอะนะเนี่ย
ใช่แต่ไม่ได้ให้ดื่มทีเดียวหมดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้แบ่งดื่มจิบไปเรื่อยๆ
อื
ครับ
ดีกว่าถามว่าสามรินมาแก้วหนึ่งดื่มทีเดียวหมดได้ไหม
ม
ครับ
คำตอบคือได้ แต่ว่าเราอยากจะให้ค่อยๆเติมเติมน้ำเพราะว่าการเติมน้ำให้กับร่างกาย
ครับ
ต้องเติม
เติม
เป็นประโยชน์
ทั้งวัน
เรื่อยๆเติมทั้งวันดีกว่า
ที่ดี ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราทานได้กี่ซองอะคะน้องเป้
เอ่อแนะนำ หนึ่งถึงสอง ซอง
ครับ
นะคะความจริง
อืม
หนึ่ง ซองก็เพียงพอแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ตัวเนี้ยเราแนะนำให้ทานได้ทุกวัน
ครับ
อืม
ไม่มีอันตราย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เติมไปวันละซองวันละซอง
อืม
ร่วมกับการดื่มน้ำเปล่าธรรมดาอ่า
ดื่มน้ำ
อย่างนี้ท่านผู้
ด้วยก็ได้
อืม
ชมผสมเอาไว้นะ ใส่ขวดนะ ขวดลิตรขวด
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า แช่ตู้เย็นแล้วทานทั้งวันเลยได้ไหม แทนน้ำเลยได้ไหม
ได้แนะนำว่าควรจะแช่ตู้เย็นด้วย
ครับ ควรแช่ตู้เย็น
นะคะเพราะว่า
เนาะ ครับ
บางทีเราเราลืม
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ชงเสร็จแล้วบางทีมันอยู่ข้างนอกมันอาจจะบูดหรือว่ามีเชื้อขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะ
อ
ครับ
ฉะนั้นแนะนำให้แช่ตู้เย็น
ืม
แช่ตู้เย็นดีกว่า
ดีกว่า
สมมติว่าเราผสมแล้วหนึ่งขวดเนี่ยน้องเป้เราควรทิ้งมันมันควรกินให้หมดภายในกี่วัน
รสชาติดีกว่า
วันหนึ่ง
อืมไม่ใช่แช่
ภายในวันหนึ่ง
อ่า
ไว้เจ็ดวันสิบวัน
ครับ
ใช่
นะเออวันหนึ่ง
จะได้เป็นประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ควรรับประทานน้ำเกินวันละลิตรครึ่งอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
นะคะ
โอเค
มีตัวไหนอีกครับ
ตัวต่อมาอ่ะขอไปที่ผลิตภัณฑ์ของเด็กบ้าง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนในเด็กเนี่ยนะคะเขาจะมีการพัฒนาของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้น้อยกว่าผู้ใหญ่
ครับ
อืม
นะมันจะค่อยๆเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมการเติบโตของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
พรีไบโอนี่
พรีไบโอนี่
พรีไบโอนี่ด้านหน้าเลยสีชมพู
ชื่อคล้ายๆเมื่อกี้เลยพรีไบโอติกคืออาหารถูกไหมอันนี้
ครับ
ใช่
ก็คือพรีไบโอนี่โอ้โหง่ายมาก
ครับ
อ่าสำหรับเด็กนะคะ
ค่ะ
ซึ่งรสชาติของเขาเป็นรสผลไม้รวม ก็
อืม
อ๋อ
เป็นรูปแบบของเม็ดเคี้ยว
รสชาติอร่อยเม็ดเคี้ยว
อ๋อโอ้โหยิ่งอร่อยเลย
เด็กชอบแน่นอน
อ่า
กินง่ายเออ
นะครับ
กินง่าย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็เด็กสามารถทานได้เคี้ยวเล่นได้
ครับ
ค่ะ
วันละ สิบ เม็ด
โห
สิบ เม็ด
ต่อวัน ก็
ต้อง
โอเคเลย
คือจน
ต้องป้องกันไหม
นะ
เกิน สิบ เม็ดเป็นไรไหม เกิดสมมุติเด็กๆชอบ
เกิน สิบ เม็ดไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นอาหารของจุลินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ
มันไม่อันตรายนะคะ
อ๋อครับ
แต่ว่าปริมาณที่เหมาะสม
อืม
ครับ
ที่สุดก็คือ สิบ เม็ด
แล้วฟันจะผุไหมอ่ะ
ครับ
ฟันอาจจะผุได้ถ้าเขาเคี้ยวแล้วไม่ยอมแปรงฟัน
อ๋
อ๋
เคี้ยวแล้วนอนไปเลย
อ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่
อค่ะ ดูแลสุขภาพฟันโดยรวมปกติเออ
นิดหนึ่งนะครับครับผม
ได้
ครับ
นะคะ
ค่ะ
นอกจากเขาจะช่วยดูแลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเด็กแล้ว เขายังช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับเด็กน้อยได้ด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะคะ เพราะว่าในลำไส้เนี่ยในจุลินทรีย์ในลำไส้ก็ช่วยพัฒนาช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับเด็กได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่ามีวิตามินซีอยู่ด้วยไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าเป็นผลไม้รวม
ผลไม้รวมมีอยู่บ้างเล็กน้อย
ครับ
อืม
นะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่มั่นใจเด็กๆต้องชอบแน่ๆ
นะคะ เด็กๆต้อง
นะครับ
ผู้ใหญ่ยังอยากทานเลยพี่
ชอบ
อื
ตั้ม
อ่าถ้าผู้ใหญ่อยากทานเม็ดเคี้ยวแป้แนะนำตัวนี้ค่ะ
ม นี่อีกตัวหนึ่งเห็น
ค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งโคลอสตุม
เลยครับผม โคลอสตุม
โคลอสตุมอ่า
อ่า
คืออะไรครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากนมวัว
ครับผม
อืม
แรกเอ่อสำหรับ แม่วัวเพิ่งคลอดเท่านั้น
เพิ่งคลอดใช่ไหมอ่า
ครับอืม
นะคะ อุดมไปด้วยสารสำคัญมากมายโดยเฉพาะสารเพิ่มภูมิต้านทาน
ครับ
อ
อืมครับ
นะคะสำหรับคนที่เรียกว่าเรียกได้ว่าระบบขับถ่ายไม่ค่อยเป็นปกติ
ืม อันนี้เป็นหนึ่งในอาหารของจุลินทรีย์เหมือนกันไหมคะน้องเป้
ครับ
เอ่อ อาจจะไม่ได้เป็นพวกไฟเบอร์ที่ให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้โดยตรงแต่
ครับผม
ค่ะ
ว่าเขาจะมีส่วนช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้น
อื
เพิ่ม
ม
ภูมิต้านทานของร่างกาย
ครับ
ค่ะ
ได้ดีขึ้น
อืม
ครับ
ต่อสู้กับเชื้อโรคจุลินทรีย์ที่ไม่ดีได้ดีขึ้น
ทำให้ร่างกายแข็งแรงอ่ะ
อืม
อ่า
นะ
ครับ
ตัวนี้คือพวกสามตัวแรกเนี่ยมันจะช่วยให้จุลินทรีย์ฝั่งสีขาวฝั่งดีแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
ตัวแต่ตัวโคลอสตุมเนี่ยมันจะไปฆ่าไอจุลินทรีย์ฝั่งสีดำ
อ๋
อ๋
มันช่วย
อ
อ
ต่อสู้ทำให้สีดำลดลง
เป็นทีมอีกหน่วยหนึ่ง
อีกหน่วยหนึ
อ่าเป็นอีกหน่วยหนึ่ง
่งอ่าเป็นเป็นหน้าด่านเขาเรียกเออ
ครับ
ใช่
ไปจัดการจุลินทรีย์ฝั่งไม่ดี
ค่ะแล้วก็ทานได้วันหนึ่งกี่เม็ดคะ
สำหรับเด็กๆวันละหนึ่งเม็ดถือว่าเพียงพอ
เด็กๆนะครับเด็กๆสักเท่าไหร่ครับอายุสักเท่าไหร่ที่ว่าเด็กๆนี่
โหมันอร่อยน้องเป้วัน
ตั้งแต่ประถมขึ้นไป
ประถมขึ้นไป
ค่ะ
แบบเคี้ยวได้
เคี้ยวได้
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ก็ถ้าเขาท้องเสียบ่อยๆนะคะหรือว่าไปเจออาหารที่จะมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเข้ามาเยอะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้เข้าไปสู้
ทานทุกวัน
อืม
ทานทุกวันได้เลยไม่
วันละเม็ด
ครับ
อันตราย
ค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะคะ
ผู้ใหญ่ได้ถึง สี่ถึงห้า เม็ด
สี่ถึงห้าเม็ด
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้
ครับ
ใช่
ร่างกายได้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อไปเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมของร่างกายเรานะคะต้องขอบคุณน้องเป้ค่ะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะ
น้องเป้ขอบคุณนะครับครับและท่านผู้ชมนะครับสามารถติดต่อขอข้อมูลนะครับหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมของรายการเราได้ที่
ะ
Website ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม ครับ
หรือต้องการตามไปเป็นแฟนเราใน Facebook ได้เลยนะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม